สวัสดียามเย็นครับ อ๋อ มาแล้วเจ้าของใหม่ มารับบุ้งกี๋ไปแล้ว เรากำลังจะเอาคุณปู่ไปจอดร่มครับ ครับ น้ำเย็น ไป น้ำก่อน มาแต่ไสครับ ชัยภูมิ อำเภออะไร
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองบ่ โอ้ แสดงว่าต้องวิ่งไปทางบัวใหญ่ วิ่งผ่านโรงงานน้ำตาลไหม แก้งสนามนางอ่ะ แม่นบ่ อ๋อ ผ่านโรงงานน้ำตาลแก้งสนามนาง อันนี้เอาไปใส่รุ่นไหนครับ
เอาไปใส่ของเจ้าของ มักไฟได้บ่
ฮะ
มักไฟซุปเปอร์
ได้
โอเคเนาะ โอ้ มันเป็นโฟเบเนาะ
ครับ โฟเบ โอ้ จ่ายเงินสดเลยเว้ย
ค่อยๆ ไปเอา
จากนี่ไปประมาณ 200 กว่าไหม
200 กว่าโล
270 โล
ผมวัดมาจากไอ้บัวใหญ่น่ะ มันมาถึงนี่เลยน่ะ
ครับ
165 โล
อ๋อ 165
ครับ
165
จากบัวใหญ่นะ
ครับ
ลองวัด จากบัวใหญ่ไปบ้านผมก็รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 200 กว่า บ้านผมจาก
สลักมัน 65 บ่
ฮะ
สลักมัน 65 บ่ 65 มิลบ่ 65 หรือ
65 นี่แหละ
65 เนาะ
ครับ มัน FK 100 น่ะ มันเท่ากับ 120 นั่นแหละ
คือมันขุดคลองเป็นรูปคลองเลย
ครับ เป็นเหมือนเราทำไอ้คลองดาดคอนกรีตอะเนาะ สโลปเนี่ย
ข้างบนเมตร 50 เหรอ
มันเมตร 50 หรือ 2 เมตรเนี่ย มันจำไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวไปวัดไหม
ครับ วัดแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมเด้อ ครับ น่าจะใส่ 120 ได้
จ้ะ
ครับ
เป็นปากสโลป
เขาเรียกว่าบุ้งกี๋กระเบน
ถ้ากระเบนเนี่ยมันจะตรงเนาะ
ฮะ
จะไว้กวดขี้เลนเลย
ครับ บุ้งกี๋ชักล่องอะไร ครับ บุ้งกี๋ชักล่อง
ครับ อันนี้คนมันอย่างเงี้ย เหมือนคลองไอ้คลองคอนกรีตที่เขาส่งน้ำน่ะ
ครับ ครับ
มันจะไม่มีฟันนะ เขาใส่ใบมีดไอ้อะไรนะ รถเกรดที่เขาเชื่อมมาจาก
โอ้ ไม่มีฟันใช่ไหม
ครับ ข้างไอ้ตัวนั้นมันก็จะเป็นไอ้ใบมีด เราสามารถตัดเปลี่ยนได้ เห็นรอยเขาเชื่อมมาเวลามันสึกเอา
ครับ ได้ ได้ ได้
รถไถ
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งมาในไลน์ผมเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยเด้อ เต็มเลยนี่ เขามีลูกจักคนแล้ว
มีผู้เดียว
ผู้เดียว จ้ะ อายุเท่าไหร่แล้ว
เอา 30 กว่าแล้ว
โห ได้ครอบครัวแล้วมั้งเนาะ
จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโซ่ตก เดินไปเดินมาโซ่ตกได้บัดนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เอาหลังมาดันนี่หน่อย ปีนล้อนำแล้ว ไปไปไปดันโซ่เลย ดันเลย เอาเดินไป เออพอพอเอาออกเลย เดินไปหน้า เกือบปีนล้อนำ เดินไปหน้าอีก กดปั่นก็ได้แล้ว กดลอยปั่นอ่ะ เออ โอเค ไปเดินไปนู่นเลย เอาเข้าจอดร่มครับ ไม่รู้เราจะเอาเข้าได้หรือเปล่า พี่แกอยู่ชัยภูมิ
ครับผม
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
เอาไปใส่มาร์คไฟ
ครับ
ซูเปอร์
ครับ
พอดีเลย
ว่าจะเอาไอ้ของเก่ามันหูมันบิด
ครับ
มันจากแล้วมันเอียงเนี่ย
อ๋อ
มันเสียศูนย์ไอ้ค่ายรอยเจ้าของเก่าเขาไปงัด
ครับ
มันไปแก้ตรงนั้นมันก็แก้ยากเนาะเหล็กมันหนา
มันก็หมด
ถ้าจ้างช่างมาก็
หมดก็พ่อเสื้อนี่แหละ
ท่านั้นแหละก็เลยว่าจะเอาอันนั้นไปตัดไปขายของเก่าเอา
ครับ นั่นแหละ
ซื้อใหม่ก็โอ้กว่าจะหาเงินได้ครับ
แพงแพง ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับผม ครับ
แกมาจากชัยภูมิครับ ไปเดินทางปลอดภัยครับ ง่วงนอนก็จอดพักเด้ออย่าฝืนเด้อ ง่วงก็จอดครับ ชัยภูมิ มา เราก็ มาลุ้นกับเรากันต่อครับ เอาเจ้ากาโต้จอดร่มหน่อย สงสาร ไปจอดตากแดด หลาย เป็นปีแล้ว เดินมาหน้าหน่อย พอเอาถอยไป ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไป ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไปเลยตรงไปเลย ไปตรงไป แก้วได้อยู่ร่มแล้ว โอ้ยเห็นแต่เราเท่ากระได ให้เราจอดตากแดดตากฝนเนาะ เฮ็ดลงรถแล้วก็เอาเราเข้าร่มตัว เอกเอกเอก <coughs> ไปไปไป พอพอ กดบิดมานี่หน่อย กดลอยแล้วบิดตัวเดินไปนี่หน่อย ให้มันตรงแหม บิดไปนี่ เออ นั่นแหละ โอเค พอ แจ๋ว เออ ขานี่แหละ หงายอีก หงายอีกแล้ว หงายบุ้งกี๋อีก ยก เออ มี safety control หน่อยดิ เออ โอเค เอาละ วางเลยทีนี้ แจ๋ว โอ้ กว่าจะเอาเข้าได้ ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมง <laughs> ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงครับ กว่าจะเอาเข้าได้ครับ ใช้เวลาเยอะมากเลย รดน้ำต้นไม้เสร็จยัง นั่นน่ะ ต้นใหญ่ๆ รดเยอะๆ หน่อยนะ ต้นตะยึงอ่ะ ต้นนี้ไม่ต้องรดหรอกอันนี้ เนี่ย ไอชุ่มแสงนี่ไหม เพราะว่าน้ำหยดมันมีแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ แล้วแกหมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่ โอ้ ซัดสมุนเลยวะ เมื่อวานให้หนึ่งขวดเล็ก หมดเลย จัดหมดเลย เดี๋ยวไปซื้อให้ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ